จังหวัดลพบุรีครับร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีและพุทธศาสนิกชน ร่วมกันจัดประเพณีชักพระศรีอริยเมตไตรวัดไล พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งลุ่มน้ำบางขามมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า 100 ปีครับ ที่วัดไลตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีชักพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งลุ่มน้ำบางขามวัดไลประจำปี 2568 มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติของจังหวัดลพบุรีโดยมีพระครูสมุพรเทพจันทโชโตรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดไลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนางกฤษณาสิทธิราชวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีนายสรนท ณ ศรีโตนายอำเภอท่าวุ้งหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นและพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่างานประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรวัดไลเป็นงานประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า100 ปีเพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีไทยให้คงอยู่คู่กับชุมชนเพื่อเป็นการสร้างความรักและความสามัคคีแก่คนในชุมชน อีกทั้งเป็นการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในชุมชนให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายตลอดจนร่วมกันสร้างเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไป เป็นการนำเอาทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวชุมชนสังคมต่างๆเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมของจังหวัดลพบุรีครับ